ทีนี้เเราจะมาเริ่ม digitize กันนะครับ อันดับแรกก็คือ เปิดตัวกระดาน digitize ขึ้นมาก่อนครับผม อ่าทีนี้เราจะ digi แบบชิ้นเดียวนะครับ ก็คือกดปุ่มอันแรกให้บุ๋มลงไปอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นจุด เสร็จแล้ว เราก็เอาชิ้นงานของเราเนี่ยขึ้น ไว้บนกระดาน digi อ่า เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ กด เลขหนึ่งอ่าเป็นจุดเริ่มต้นสมมติเราเริ่มต้นจากจุดไหนก็ได้นะครับสมมติว่าจุดนี้อ่าก็กดเลขหนึ่งถ้าเป็นเส้นตรงก็หนึ่ง แล้วก็ ถ้าโค้งก็สี่ สี่ สี่ไปเรื่อยๆถ้าถ้าละเอียดก็อาจจะสี่หน่อยสี่ สี่ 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 สี่แล้วก็ตรงมุมก็หนึ่ง เสร็จแล้วก็ถ้าเป็นเส้นตรงก็หัวท้ายก็พอก็คือหนึ่ง อ่าทีนี้ตอนจะจบกดเลขสองจบตรงไหนก็ได้นะครับก็คือคลิกบนกระดานตรงไหนก็ได้คลิกเลขสองลงไป มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แหละครับ อ่าแล้วเราก็จบชิ้นแล้วก็จบกระดานลอกแบบปุ๊บอ่าชิ้นงานก็จะ ขึ้นขึ้นมาอยู่ข้างบนอ่าเราก็เลือกลงมาได้เลยครับผม ทีนี้เอ่อวิธีการเกรดแบบรวมไซส์นะครับ อันดับแรกก็คือมาที่ pattern ก่อนกำหนดไซส์เสร็จแล้วก็เพิ่มตามไซส์ที่เราต้องการ ให้ไซส์กลางเป็นไซส์เล็กสุดนะครับสมมติว่าเป็นไซส์ S M แล้วก็ L สามไซส์แต่ถ้าเป็นงานจริงกี่ไซส์เราก็เพิ่มไป ตามความเป็นจริงทีนี้เราก็เปลี่ยนสีครับ ใส่สี ไซส์กลางก็สีดำเหมือนเดิมแล้วก็ตอบตกลงครับผม แล้วก็มาที่กระดาน digi ของเรา โอเค อันดับอันดับแรกก็คือ ปุ่มแรกจะบุ๋มลงไปแล้วก็คลิกที่จุด เสร็จแล้วทีนี้ สมมุติเราก็เรียงชิ้นงานเนี่ยบนกระดานดิจิทัลของเรา ตามลำดับ จากเล็กไปหาใหญ่ เสร็จแล้วก็ มาที่จุดเริ่มต้นจุดไหนก็ได้นะครับนี่ผมเริ่มจากจุดมุมมุมล่างด้านซ้ายก็คือกดเลขหนึ่ง แล้วก็ มุมต่อไปก็คือกดตัว E ตัว E เสร็จแล้วก็มากดเลขหนึ่ง แล้วก็ตัว E ตัว E เสร็จแล้วถ้าเป็นเส้นโค้งให้ทีทีหน่อยก็กดเลขสี่แล้วก็ไซส์ต่อไปก็ E E สี่ E E สี่ E E ถ้าเป็นมุมก็หนึ่ง E E หนึ่ง E E เสร็จแล้วจะมาบรรจบจุดเริ่มต้นทีนี้กดเลขสองจบตรงไหนก็ได้นะครับ กดเลขสองไปเลยบนกระดาน ปุ๊บมันก็จะจบชิ้นงานให้เรา อ่าเสร็จแล้วเรามากดตัวนี้ครับให้มันบุ๋มลงไปก็คือเป็นตารางเกรดตัวนี้บุ๋มลงไป เสร็จแล้วก็จบชิ้นงานจบชิ้นแล้วก็จบกระดานลอกแบบทีนี้ทุกไซส์ก็คือจะ เกรดครบทุกเข้าครบทุกไซส์เรียบร้อยแล้วครับ